แปลนปริทัศน์ได้ร่วมมือกับสำนักพิมพ์ชั้นนำชื่อดังของประเทศสิงคโปร์ มาแชล คาเวนเดช ตีพิมพ์หนังสือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ห้า และ หก นำเอาเทคโนโลยีสุดล้ำ AR เพิ่มประสบการณ์ที่แปลกใหม่ในการเรียนรู้ ก่อนอื่นไปทำความรู้จัก AR กันเลย AR คืออะไร AR ย่อมาจาก Augmented Reality เป็นเทคโนโลยีนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของสามมิติ ให้ความสมจริงในการเรียนรู้ มีเสียงประกอบ เคลื่อนไหวได้ ย่อขยายได้
Snails can be found in gardens, in ponds, and even in the sea. They have soft bodies. Normally, their soft bodies are protected by a hard shell. The eye is on the tip of the tentacle, or at the base of the tentacle for marine species.
โดย AR สามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน SnapLearn ที่คิดค้นและพัฒนาโดยทีมผู้เชี่ยวชาญจาก National University of Singapore และทีมคุณภาพอีกมากมาย เช่น Disney Oxford University และ Marshall Cavendish SnapLearn สามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Google Play